ครับ
แม่มึงแม่มันมานี่ อ่ะแกมรีวิวดิอ่ะ
อันนี้เราจะมาดูที่การนะครับเนี่ยเราคือเป็นโครงการอ๋อมันไม่ใช่ฮะมันคือตะกองฮะ คือล็อกนั่นเองฮะผมไม่รู้จักอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือตะกองฮะมันเป็นตะกอง
ตะกองคืออะไร
กูอ่านออกเลยภาษาอังกฤษ water dragon นะอ๋อคือมังกรน้ำเหรอ
อืม
ตะกองจอนชิงชิงชิงโอ้ไม่เอาครับไม่อ่าน
อืม
เฮ้ยมาดูกันดีกว่าฮะเฮ้ยดูดิมีปลาด้วย
นี่อ่ะ อืม
โอ้ว้าวนะครับทุกคนมันมีปลาตัวเดียวเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยมันน่าจะมีตะวงไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแกมองเห็นไหมล่ะ
นั่นไงเห็นแล้วโอ้โหไม่โคตรเนียนกูนึกว่าอะไรนะ
อืมไหน
ชื่อว่าอะไรนะ
โคตรเนียนโคตรเนียนคืออะไร
มันคืออะไรนะปลามันคือตัวอะไรนะ
อืม
ผมจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรเราไปดีกว่าปะ
<laughs>
นี่มันจะมีเต่าด้วยฮะ
ไม่มึงจำ
นี่คืออะไรนะเต่าบึกดำลายเก็บแล้วฮะ
เออโอ้ เฮ้ยมารีวิวก่อนเร็วมารีวิวก่อนนะ
เอ้ยนี่
เล่าให้ฟังดิ
คือต่างลูกคืออะไรเนี่ย
คืออะไรนะ
ต่างไงต่างอะ
อะไรต่างอะไรอ่านหนังสือ
ฮะ ต่าง
ต่าง
ไม่
ต่าง
ออกคุณดูผิดเออ
ออก
เราไปสไตล์รัสเซียกันดีกว่ามา
คืออะไรต่าง คือ มันคือ
เฮ้ยอะ
เออเอาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูยกให้กูยกให้อ่ะ อ่ะกูยกให้มึงอ่ะ
อะไรวะอ้าวแล้วกูเข้าไม่ได้วะ
เอาอ่านดีๆมึงอ่านดีๆอ่ะมึงอ่านดีๆเฮ้ยมานี่ดิมึงอ่านดีๆดิ
มึงข่างนะคะโอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ข่าง
เออข้าง
ข้าง
เออ
ลาเกอร์ลาเกิด
ต่าง แม่งตัวอะไรว่าต่าง
ไปกันดีกว่า
แม่
ไปกันดีกว่า
เอารีวิวถนนดิรีวิวถนนอ่ะ เอาดิ
เราไปดูนี่ดีกว่าฮะโอ้
เดินไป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  เดินไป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 เรื่อยๆเดินไปตรงฟุตบาทเนี่ยนี่ ตรงฟุตบาทเนี่ยดูเพื่อนๆเขาเดินไปเนี่ย เออเดินตอนเช้าเช้าก็ดีไหม
เดี๋ยวเรามาดูฝนตกกันนะครับ
เออดูฝนตก อันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเต่ายักษ์ออมดรา
อันเดอร์บรา
ออมดรา
อืม
มาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้ว ไม่ดูเด็กมันเขาแยกเป็น3 4 5โซนเลยนะครับ
เอออ่ะ
1 2โอเคมันมีแค่2โซนนะครับแต่กูก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
อืม
แหมว่ากูตกใจ
นี่ไง
เฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างโง่
อ๋อทักทายหน่อยดิ
ไม่มีอะไรให้กินเลย
โอ้บอกกอดมีน
โหตัวมันโคตรใหญ่ว่ะ
มันโคตรใหญ่เลยว่ะเพราะมันงับกล้องพ่อ
ไหนโอ้โห
นั่นอีกตัวหนึ่งนะ
ไหน แกมนี่ดู พ่อจับเต่าใช่
ไม่ได้จับด้วยอ่ะระวังมันกัดเนื้อพ่อนะ
ไม่กัดหรอกเขาไม่กัดหรอก
แกมถูพ่อถูที่มีเลขไหม
เรียกอะไรวันนี้ขอหวยนะ วันนี้ขอหวยนะวันนี้ขอหวยนะ เขาไม่กัดหรอกเขาช้า
เฮ้ยพ่อดูนั่นสิ
นะโอ้ซักซี่ปากกาเนี่ย
ไหน งั้นเราไปดูกันดีกว่าเรื่องสัตว์ต่อไป
เขาช้าอะไรความนี้อย่างคมเลยนะพ่อ
เฮ้ยจริงๆมันแอบไม่
ฮะ
ความนี้อย่างคมเลยนะเต่าอ่ะ
เนียนเลย ผมแอบ
ก็กัดไม่กัดนั่นเลยเดี๋ยว
ไม่เนียนเลยฮะ ให้พ่อดูอะไรดิโห
มา
มาพ่อเราไปกันดีกว่าไปที่อื่นดีกว่า
อืม
ต่อสุคาต้าอ๋อตัวนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จ้องฮะเป็นฟอปป้าเลยนะฮะแมวฟอปป้า
น้ำมูกเขาไหลแล้วมันอากาศมันเย็น
แล้วไหนวะอยากเห็นแมวฟอปป้าวะ
นี่แก้มแก้มแก้มตัวนี้แก้ม
คือตัวอะไรอ่ะอ๋อนี่มาอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง
เออเดี๋ยวมันเละมากเลยฮะ
คอมันยาวเนอะแม่มึงเนาะ
เงา ผมมันยาวโอ้โห
นี่ตัวนี้ ขอจับ